อ่าก็ต้องขอสวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่า Minecraft หนึ่งจุดได้ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์นะฮะ บิวหนึ่งนะฮะ โอเค ก็อันนี้เราอยู่กับ Minecraft อ่ะ ก็โหลดมาใหม่ก็ sign in ไปเลยนะฮะสำหรับ Xbox หรือท่านจะมีบัญชี Microsoft แล้ว ก็ลงชื่อรหัสผ่านอะไรประมาณนี้ ผมก็มีแล้วนะฮะสำหรับท่านที่ยังไม่มีนะฮะ สร้างบัญชีนะ กดสร้าง อืม แล้วก็รอมันลิงก์ไป ก็เลือกอีเมล address นะครับของท่านที่ท่านมี แล้วก็ อืม พวกลงทะเบียน ง่ายๆนะไม่ยาก ทำได้ไม่ยากง่ายๆ เพราะว่าผมก็ทำมาแล้ว แต่รหัสนี่ก็ถ้าลืมนี่ก็ยากนะฮะ พอสมควร อ่า ส่วนรหัสผ่าน อ่า เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับรหัสผ่าน ก็ เอ่อ ขอตัดไว้ตรงนั้นหน่อยหนึ่งนะ ตอนใส่รหัส นะแป๊บนะฮะ เน็ตช้า โหลดเกมด้วย โหลดเกมอยู่ อะไรอะ Welcome to here name on Xbox or Game Tag Send Bear ไม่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  เราต้องตั้งชื่อของเรา ก็ชื่อนี้ก็เป็นชื่อที่สมสิริมงคล ก็สำหรับ Xbox นี่ก็เล่น FIFA ได้ด้วย สิบหก สิบห้า อะไรก็แล้วแต่ Underscore ได้ไหม โอเค เช็คดิ อืม Error or Curry S อ่ะ เช็คดิ อ่า ได้แหละ ห้ามใช้ underscore แล้วก็ตัวขึ้นลงอะไรยุ่งยากนะฮะ Introduct นั่น เป็นจอมเวทด้วย เรียบร้อย Let's play Xbox Live Connect Xbox to sign in your account โอเค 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 เราได้เข้ามาแล้วในเกมแล้ว ก็ถือว่าเข้ายากพอสมควร ส่วนสกินก็ไว้ที แล้วก็ลองมาเล่นนะฮะ ธรรมดากันก่อน เห็นเขาว่าบอกว่าโหมดนี้นะฮะ อ่ มีการเปิดเซิร์ฟด้วย โห เมืองนี้ก็ใช้ได้อยู่ โล่งกว้างมาก ของที่มาใหม่นะครับผม อยากดูตรงนี้ ของมาใหม่นี่ก็ ม้ามา ม้ามาไหม สปาแมกมาคูป โอเซเบด ว่าไม้ไม่มาข้ามไปก่อน แล้วอะไรที่มาใหม่ ประตูฮะ บีดดอมาตั้งนาน เอ่อ ผมก็ไม่ได้เล่นนานพอสมควร ทำยาหรือเปล่า ออปชั่นทำยาหรือเปล่า มาใหม่ น่าจะใช่นะฮะ ทำยาน่าจะมานานแล้ว ไม่ได้เล่นนานนะฮะ ขออภัยนะ ไม่รู้นะฮะ วงจรเลสโตนแล้วครับ มีอะไรมาใหม่นะฮะ เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ อ่า สำหรับที่มาใหม่นั่นเอง ก็คือ ระบบเซตเกมใหม่นะครับ ไม่มีชื่อ แล้วก็ระดับความยาก Third Person ปกติ Sound Volume Multiplayer ไม่มีแล้ว อันนี้เป็นเล่นคนเดียวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อืม โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่เปิดเซิร์ฟเลยดีกว่า อืม เรียน ง่ายสุด ง่ายกว่าเวลคัมอีก อ่ะ เสร็จแล้ว ใช่ป่ะ อืม ดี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  ยิ่งโหลดเร็วยิ่งดี มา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  ตอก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  มาแล้วนะฮะ บิวเทอร์เรียนนะฮะ เรียบร้อย สำเร็จนะครับผม ก็เซิร์ฟเวอร์ของเรา ไอ้แกะ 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 เอาไอ้แกะ มานี่ มานี่ ต่อยที อ่า ดีหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ สำหรับ อ่า ไบโอม แล้วก็ โอ้ โล่งโล่งโล่ง โอเค โอเค ดีดีดี ใช้ได้ ใช้ได้ แล้วไงต่อ ก็สำหรับเซิร์ฟทัน เรียบร้อยนะครับ สำหรับ เอ่อ Minecraft ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะครับ ก็มีเซิร์ฟเวอร์แล้ว นี่ก็เซิร์ฟเวอร์ผม แล้วก็สร้างบ้าน สร้างตัว แล้วก็สำหรับการล็อกอินนะฮะ ก็สามารถเข้าไปสร้างได้นะฮะ สำหรับบัญชี Microsoft หรือ มันเชื่อมต่อกันนะครับ Skype ก็ใช้ได้ อีเมลหรือ password Skype นะครับ ก็เอามาใช้ได้เลย อ่า หรือถ้าท่านที่มีเอ่ออีเมล Microsoft นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ที่มี Xbox อย่างพวกเล่นเกมใช้ได้ อยู่แล้ว โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปเปลี่ยน skin ก่อนละกันนะฮะ งั้นคลิปหน้าผมจะลงอะไรฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะฮะ ชอบกดแชร์กันด้วย บ๊ายบาย จบ